ทนขายตามถูก
อา
งัวสมมติงัวจะได้23 24เราก็ว่าแค่25 26 ให้ก็ต่อตามเอา
อา ครับผม อืมๆ
ถ้าว่าตรงราคาก็ขาย
สมมุติถ้าเราซื้อมาเคยบวกลบคูณหารไหมตัวหนึ่งได้กำไรเท่าไร
ไม่เคยครับ
ไม่เคย
ครับ
แต่รู้อยู่ว่าได้กำไร
แต่รู้ได้กำไร เพราะมันไม่ได้มาจดไอ้ขั้นจดคือมันเดี๋ยวจะว่าแบบลงทุนทำนาเนี่ยจดไปจดมาเลยขาดทุนใช่ไหมอาศัยว่าถ้าขาดทุนได้กำไรมันได้กำไรอยู่ตัวหรือว่าซื้อเท่านี้ได้เท่านั้น
<laughs> อา อา
เอาไปไม่ต้องไปคิด ค่าแรงก็ไม่คิด
ครับผม
ไหนๆก็เลี้ยงมันอยู่แล้วไหนก็อยู่บ้าน
อาๆครับผม
ถ้าไปคิดทุกสิ่งทุกอย่างก็มันคงจะไม่ได้เหลืออะไรครับ
ยากนะ คงจะไม่ได้ทำนะ
คงจะไม่ทำถ้าไปคิดแบบนั้นตัวนี้มันงามมันสวยมันก็ได้ราคาดี
เหมือนตัวนี้นะ
ครับ
งามสวยนะ
งามสวย
อนาคตพ่อพันธุ์เนาะ
ครับแล้วก็สีสวย
อาสีสวยมาก
ครับเดี๋ยวเขามันออกได้สองหน้า
หน้าอะไรบ้างครับ
เป็นหน้า งัวงามงัวพ่อพันธุ์
อา
แล้วก็งัวขุนโครงงาม
โอ้ อ๋อตีได้สองหน้าเลยนะ
ครับแบบนี้มีแต่เลี้ยงงัวเนื้อ
<laughs> อันนี้ตีหน้าเดียว
มันไทย ครับ
หน้าอะไรครับตัวนี้
เนื้อขายเนื้อ
ขายเนื้อนะ
ครับ
กิโลละเท่าไรครับแถวนี้หรือว่ามองที่สายตา
มองที่สายตาครับสายตาใครสายตามัน แล้วแต่คนซื้อกับคนขายจะตกลงกัน
อ๋อ ครับผม
ได้กัน
ส่วนมากแล้วเขามาซื้อวัวนี่เขาแถวจังหวัดโคราชเนี่ยอำเภอพิมายเนี่ยเขาดูวัวยังไงซื้อขายกันครับ
เขา
ลักษณะ
เป็นอะไรนะครับอยู่ความอ้วนความโต
ความอ้วนความโตนะโอ้โฮทำไมมันสวยจังเลยครับคุณอา
โอ้ขัดตะมูดีๆก็งามมาเลี้ยง
คัดแต่วัวดีๆงามๆมาเลี้ยง
ครับ
อันนี้สายพันธุ์อะไรครับคุณอานี่
บะมัน
บราหมันนะโอ้โฮสภาพดีเลยนะ
ครับ
อันนี้แอบมีหัวอาหารไหมครับ
มีแต่ข้าวโพดครับ
ข้าวโพดบดนะ
ข้าวโพดบด
ครับผม กับหญ้าสดเนาะ
ครับ
ครับผมเลี้ยงวัวมากี่ปีแล้วครับคุณอา
โอ้หลายปีแล้วเลยครับ
เริ่มต้นนี่เลี้ยงสายพันธุ์อะไรครับ
เริ่มต้นเลี้ยงสายพันธุ์บ้าน
พื้นบ้านนะ
พื้นบ้าน
ทำไมถึงได้เริ่มต้นที่สายพันธุ์พื้นบ้านครับคุณอา
ต้นทุน
ต้นทุน
ครับ
ผมชอบคำนี้นะต้นทุนทำไมถึงว่าอย่างนั้นครับคุณอา
ต้นทุนเลี้ยงมันลงทุนน้อยใช่
อืม เอาง่ายๆคือวัวพื้นบ้านนี่ลงทุนน้อยเนาะ
ครับ
ครับผม
ผสม ค่อยผสมขึ้น หาตัวมาผสม
ครับผมถ้าเราอยากจะพัฒนาสายพันธุ์ก็หาพันธุ์ดีๆมาผสมเนาะ
ครับ
ครับผม แปลกนะเลี้ยงวัวปกติจะต้องเลี้ยงตัวเมียนะ
ครับ
อันนี้มองไปมีแต่ตัวผู้เลยนะ ทำไมถึงได้เปลี่ยนแนวครับคุณอาหรือว่ายังไง
เลี้ยงแล้วมัน ขายได้ขายครับ3 เดือน 4 เดือน
อ๋อขุนเหรอ
ได้ขายขุนขายหมุนเวียนใหม่
อ๋อ คือไม่ได้เลี้ยงเพื่อที่จะเอาลูกเอาหลานนะ
ครับ
เลี้ยงขุนขาย
ครับ
แสดงว่าสองตัวนี้ซื้อมา
ครับ
เท่าไหร่ครับตัวนี้เนี่ย
ซื้อมา14,000
14,000
ครับ
ตัวนี้เนี่ย
ครับเลี้ยง3 เดือนแล้วเขา3 เดือน
ตอนนี้ราคาขึ้นเป็นเท่าไหร่แล้วครับ
มา24,000 25,000
โอ้โห สวยนะ
ครับ
มันทำพ่อพันธุ์ได้นะนี่นะ
ได้ทำพ่อพันธุ์ได้
ซื้อมา 14,000 ตอนนี้ราคาขึ้นไปที่ประมาณ 24,000 แล้ว
ครับ
โอ้โหก็แสดงว่าพอได้นะ
ครับ
แล้วตัวผู้ตัวเล็กนั้นตัวนั้นนะครับซื้อมาเท่าไหร่
8,000
8,000
ครับ
ยังไม่อ้วนเนาะ
ยังไม่อ้วน
ครับผมยังผอมอยู่
ยังผอม
แสดงว่าคุณอาเนี่ยใช้คำว่าเลี้ยงวัวขุนได้ไหม
ครับ
ขุนอะไรบ้างครับที่นี่
ข้าวโพด
ข้าวโพด
บด
ครับผม
แล้วก็หญ้า
หญ้า
ครับหญ้าธรรมชาติ
ธรรมชาตินะแบบที่เราเห็นแบบนี้นะ
ครับ
ที่เกี่ยวตามท้องไร่ท้องนานะ
เกี่ยวตามท้องไร่ท้องนา
ครับผม แค่นี้ ตอนที่ซื้อตัวนี้มานี่ผอมไหม
ผอมครับผอมแบบนี้ครับ
ผอมแบบตอนนั้นเลยนะ
ครับ
แล้วทำยังไงถึงได้อ้วนขนาดนี้ครับคุณอาให้ยังไงบ้าง
พยาธิบำรุง
ฉีดพยาธิบำรุง
ครับแล้วก็
ครับผม
เสริมหญ้าเสริมรำ
ครับผม
ข้าวโพด
ครับผม เช้ามานี่ให้กินอะไรครับคุณอา
เช้ามากับข้าวโพดกับรำ
ข้าวโพดกับรำ
ครับ2-3 โมง 3 โมงกินหญ้าเสริมหญ้า
ครับผมครับผม
ช่วง 5-6 โมงค่ำ เสริมรำหัวอาหารอีก
ครับผม
ข้าวโพด
อ๋อแล้วฟางกินตอนไหนครับที่นี้
ตั้มไม่ให้กินครับ
ไม่ได้กินฟาง
ครับพอยามันเยอะ
อ๋อ
หญ้าเยอะ
คือที่จังหวัดนครราชสีมาอำเภอพิมายเนาะ
ครับ
หญ้าเยอะมากเลยนะ
หญ้าเยอะมากครับตอนนี้จะเกี่ยวไม่หวานไม่ไหว
<laughs> คือผมไปที่ไหนก็มองเห็นแต่หญ้าเลยนะอ๋อ
ครับ
ผมว่าดีนะถ้าเกิดว่าเราฟางก็แพงนะ
ครับฟางก้อนถ้าเขาเก็บไว้ก็30-40
ราคานะ
ครับ
อันนี้คือแปลงหญ้าของคุณอานะ
ครับ
โอ้โหผมว่าเหลือเฟือนะขนาดนี้นะ
ครับเกี่ยวกันไม่ทันเลยครับ
เหลือๆเลยนะ
เหลือแล้ว ทางข้างนอกก็เยอะ
แล้วได้ขายไหมหญ้า
ไม่ขายครับ
เอาไว้ให้วัวตัวเอง
ครับ
อ๋อ
มีควายแล้วครับควายบางอยู่ทุ่งนาอยู่ 5ตัว
อ๋อมีควายอยู่ทุ่งนา
ครับ
ครับผมแต่ผมดูนะถ้าเกิดว่าเลี้ยงวัวแล้วได้สภาพแบบนี้ถ้าให้กิน แค่ข้าวโพดบดเนาะ
ครับ
ผมว่าถ้าเกิดเอาไปตลาดดีน่าจะเหลือกำไรอยู่นะ
ครับ
ตีแล้วตัวหนึ่งเนี่ยได้กำไรประมาณสักตัวละเท่าไหร่ครับเท่าที่ทำเนี่ย
มันก็ได้อยู่ดีครับก็เลี้ยงวางมันก็ได้มันอยู่แตะงัวนะครับอยู่ก็จีห่องัวมันจะอ้วนจะงามไหม
อ๋อ
ตัวนี้มันงามมันสวยมันก็ได้ราคาดี
เหมือนตัวนี้นะ
ครับ
งามสวยนะ
งามสวย
อนาคตพ่อพันธุ์เนาะ
ครับแล้วก็สีสวย
สีสวยมาก
ครับเดี๋ยวเขามันออกได้2หน้า
หน้าอะไรบ้างครับ
เป็นหน้า งัวงามงัวพ่อพันธุ์
อ่า
แล้วก็งัวขุนโครงงาม
โอ้ โอ้ตีได้สองหน้าเลยนะ
ครับแบบนั้นมีแต่เลี้ยงวัวเนื้อ
<laughs> อันนี้ตีหน้าเดียว
มันไทย ครับ
หน้าอะไรครับตัวนี้
เนื้อขายเนื้อ
ขายเนื้อนะ
ครับ
กิโลละเท่าไหร่ครับแถวนี้หรือว่ามองที่สายตา
มองที่สายตาครับสายตาใครสายตามันแล้วแต่คนซื้อกับคนขายจะตกลงกัน
อ๋อ ครับผม
ได้กัน
ส่วนมากแล้วเขามาซื้อวัวนี่เขาแถวจังหวัดโคราชเนี่ยอำเภอพิมายเนี่ยเขาดูวัวยังไงซื้อขายกันครับ ลักษณะ
เขาเป็นอะไรนะครับอยู่ความอ้วนความโต
ความอ้วนความโตนะ
ครับ
ครับผม
อ้วนโตก็ขายตาม
ตามเนื้อผ้านะ
ครับ
ครับผม
แล้วช่วงนี้มันไม่ค่อยมีงวงงามมันมีแต่ตีเนื้อกันหมดเลยอะไรก็
ไม่มีเหมือนเมื่อก่อนแล้วอ๋อ
ครับ เดี๋ยวนี้มีแต่เนื้ออ้วนเท่าไรก็
<laughs> เนื้อหมดเลยสวยแค่ไหนก็เนื้อหมดเลยอ๋อ
ครับตีเนื้อ ครับ ก็ตีตรงเดี๋ยวนี้
ครับผมแต่ถ้าเมื่อก่อนก็จะมีวัวพ่อพันธุ์แม่พันธุ์สวยงามเนาะราคาก็เกือบแสนนะ
ครับ ครับยังอย่าง30,000 กว่า 40,000เดี๋ยวนี้หายไปเป็นหมื่นๆราคาหาย
ครับผม อืม ครับผม แล้วได้ไปตลาดนัดวัวควายบ้างไหมครับนี่
ไม่ค่อยไปครับ อยู่แต่บ้าน
แล้วไปซื้อมาจากไหนครับตัวนี้
ตัวนี้ก็ซื้อที่บ้าน ตัวนี้ก็ซื้อที่บ้าน
หมู่บ้านเรานะอ๋อ
ครับ แต่ก็บอกขายเขาบอกให้ไปดูก็ไปดูซื้อมา
ครับ อืมพอรู้
เลี้ยง
พอได้ราคาก็ซื้อมาขุนเลยโอ้ดีมากเลยครับ
ครับ กา 3-4 เดือนอย่างนั้นก็4 เดือน กาว่าได้สัก25,000ขายเปลี่ยนตัวใหม่ซื้อตัวใหม่อีก
อ๋อ ครับผมไม่เสียดายเหรอครับ
ว่ามันจะได้นะครับแบบว่าเงินหมุนเวียนตรงนี้ครับ ครับไม่ขายจะเลี้ยงไว้ต้นทุนมันไม่ได้เลยครับมันจะแพงไป
อ๋อ ครับผม
ครับให้นี่อันไซส์ว่าถึงก้าวเลี้ยงถึงแล้วก็ ซื้อตัวใหม่ขายซื้อตัวใหม่ครับ
ครับผม เมื่อก่อนนะผมเชื่อนะแดงๆอย่างนี้นะพ่อพันธุ์อย่างดีเลยนะ
ครับ
5-6 หมื่นนี่สบายเลยนะ
หลังผมมาขายตัวหนึ่งครับซื้อมาตัวนึงมาขายตัวหนึ่ง
อืม
45,000
ครับผม
ยัง5 เดือน
ครับผม
แต่มันเป็นงัวงามก็ซื้อทำพ่อแถว
อ๋อ
ทะเมนชัยลำทะเมนชัยลงมา
ครับผมผมเห็นคอกวัวนะผมดีใจนะเทปูนข้างหน้านะ
ครับ
ทำไมถึงทำแบบนี้ครับคุณอา
มันกันมันเป็นนะครับมัน ที่โคลนมันโลม
อ๋อ
เดี๋ยวมันกินยืนกินนานๆแล้วมันก็เป็นที่โคลน
ครับผม
ต้องลาดปูนให้มัน
อ๋ออย่างนี้จบเลยเนาะ
ครับ
ครับผมเวลากินเสร็จแล้วเขานอนตรงไหนครับทีนี้
บางทีก็ปล่อยธรรมชาติเลยให้ไปหาบ่อนอนเดินนอนให้มันที่นู้นแต่ว่าที่นี่มันก็ไม่ค่อยนอน
อ๋อ
มันชอบนอนที่พื้นดิน
พื้นดินนะปกติวัวทั่วไปนะ
ครับ ครับ
ถ้ามีปูนกับดินเนี่ยเขาจะเลือกนอนที่ดิน
ครับที่ดิน
อ๋อ ปูนไม่ค่อยนอน
ครับไม่ค่อยนอนครับ
เป็นอะไรครับคุณอาเท่าที่สังเกต
โอ้ สังเกตดูมันก็ไม่ค่อยนอนไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรสงสัยมันจะแข็ง
อ๋อ
แบบนอนที่พื้นดินพื้นขี้
ครับผม
มันนุ่ม
มันนุ่มเนาะ
ครับ
ครับผม
ชอบอะไรอย่างนั้น
โอ้แต่ว่าผมชอบตัวนี้มากเลยนะ เนี่ยผมว่าถ้าเกิดว่ามีคนสนใจเนี่ยได้เป็นพ่อพันธุ์เลยนะ
ครับ
แต่ว่ายังไม่ได้ขายนะ
ยังไม่ได้ขายครับยังไว้ก่อน
เลี้ยงไว้ก่อนแต่ตั้งใจจะขายอยู่แล้ว
ครับ
ถ้ามีคนสนใจเนี่ยพอขายได้ไหม
ขายถ้ามีคนสนใจ
มีเบอร์ไหมพี่
088 088 4659
ครับผม
380
อีกครั้งหนึ่งครับคุณนะ
088 4659 380
ครับผมโทรมาสอบถามได้เนาะ
ครับ
ครับผมตั้งใจจะขายอยู่แล้ว
ครับถ้าว่า
ไม่ได้เลี้ยงไว้เพื่อประดับบารมีนะ
ครับดูราคาก็ขายครับ
<laughs> ถูกราคาก็ขายเนาะแต่ว่าไปต่อได้นะ
ครับ ได้มันเป็นวัวอายุยังน้อย
กี่ปีแล้วครับตัวนี้
2 ปีกว่าๆไม่พอ 2 ปี
ก็กำลังจะขึ้นได้นะ
ครับ
ครับผม
ยังไม่ถ่ายฟันเลย
ยังไม่ถ่ายฟัน
ครับยังไม่ถ่ายฟันสักคู่เลย เป็นงัวเด็กอยู่เลย
อ๋อ ครับผม ถ้าถ่ายฟันก็คือฟันมันจะเป็นยังไงครับ
มันจะหักแล้วมันขึ้นใหม่2 ซี่
อ่า
ครับเขาจะเรียกว่าฟันหนึ่งคู่
ฟันหนึ่งคู่
ครับประมาณ2 ปีครึ่ง
ครับผม
อันนี้มันยังไม่ถ่ายฟันเลยยังฟันน้ำนมอยู่เลย
ตอนที่เลี้ยงวัวพื้นบ้านแล้ว มาเลี้ยง วัวขุนขายเนี่ยทำไมถึงได้เปลี่ยนแนวคิดครับเมื่อก่อน
มัน เนื้อที่บอลเลี้ยงมันยากครับมันมีเดี๋ยวนี้เขาทำนาทำไร่
อ่า
ปลูกพืช เราก็ไม่มีที่เลี้ยงทีนี้ก็ต้องหันมาเป็นวัวขุน
อ๋อ ครับผม
3-4 เดือนขาย
อืม
อยู่แต่มันจะอ้วนมันจะโตไวไหม 3-4 เดือน
ครับผมอืม
ถ้าโตไวอ้วนไวก็ได้ขาย
ได้ขายเร็ว
ครับได้ขายเร็วแล้วก็ซื้อตัวใหม่มา
ครับผม ผมรู้แล้วแหละคือพื้นที่น้อย
ครับ
คือถ้าเลี้ยง10-20ตัวไม่ได้เลย
ไม่ได้ครับมันผอม ทุกวันนี้ก็เอาแต่งัวอ้วนขาย
อ่า
ผอมเขาก็ไม่ซื้อ
ไม่มอง
มันผอมครับเขาก็ไม่
มีเลือกด้วยนะ <chuckles> อ๋อ
เขาก็เลือกเขาไปเอาเขาติว่ามันผอมต้องให้เลี้ยงมัน
อ้วนก่อน
อ้วนก่อนที่มันหลายตัวมันก็ไม่อ้วน
อืม
ถ้าหลายเกิน
ครับผม
ก็ไม่อ้วน
แต่แบบนี้เนี่ยสบายเลยเนาะ
ครับ
สองตัวเกี่ยวหญ้ายิ้มเลยนะ <laughs> ผมว่าเลี้ยงได้มีความสุขเลยนะอ๋อ
ครับ ครับวันเวลาก็คลายเครียดอะไรเหมือนกันครับเวลาทำว่าไม่เลี้ยงอยู่เฉยก็ ดังรำคาญเลย อยู่เฉยก็งุดงิดงุดงิดคนเคย
อ๋อ
ครับ ทีนี้ก็ต้องเลี้ยง
ครับผม
นี่ก็ควายก็อยู่ทุ่งนาไปเอากล้วยขึ้นกินหญ้าออกมาเกี่ยวหญ้าอีก
อ๋อมีควายด้วยมีวัวด้วย
ครับกล้วยครับกล้วย5 ตัว
ครับผม
ก็ยังอยู่ทุ่งเพราะว่าเขายังไม่ไถไม่ทำ
อืม พอได้ใช่ไหม
ครับพอได้
ครับผม
ทีนี้ว่าแต่เดี๋ยวกลับตรงนี้ไปนู่นเอากล้วยเขาคอกที่ทุ่ง
ที่ทุ่งนะอ๋อ
ครับ แล้วค่ำค่อยมาทีเดียว
ครับผม เวลาเขามาซื้อวัวที่คอกนี่ตั้งราคายังไงบ้างครับที่นี่หรือว่าวัวถูกไหมที่จังหวัดโคราช
ถูกครับ วัวก็ถูก ถูกก็ขายตาม เหมือนเคยเขาขายนั่นแหละถูกส่งขายตามถูก
อ่า
งัวสมมติงัวจะได้23 24เราก็ว่าแค่25 26
อ่า ครับผม
ให้ก็ต่อตามเอา
อืมอืม
ถ้าว่าตรงราคาก็ขาย
สมมุติถ้าเราซื้อมาเคยบวกลบคูณหารไหมตัวหนึ่งได้กำไรเท่าไหร่
ไม่เคยครับ
ไม่เคย
ครับ
แต่รู้อยู่ว่าได้กำไร
แต่รู้ได้กำไร เพราะมันไม่ได้มาจดไอ้ขั้นจดคือมันเดี๋ยวจะว่าแบบลงทุนทำนาเนี่ยจดไปจดมาเลยขาดทุนใช่ไหมอาศัยว่าถ้าขาดทุนได้กำไรมันได้กำไรอยู่ตัวถือว่าซื้อเท่านี้ได้เท่านั้น
<laughs> อ่า อ่า
เอาไปไม่ต้องไปคิด ค่าแรงก็ไม่คิด
ครับผม
ไหนๆก็ เลี้ยงมันอยู่แล้วไหนก็อยู่บ้าน
อ่าอ่าครับผม
ถ้าไปคิดทุกสิ่งทุกอย่างก็มันคงจะไม่ได้เหลืออะไรครับ
ยากนะ คงจะไม่ได้ทำนะ
คงจะไม่ทำถ้าไปคิดแบบนั้น
อย่างน้อยมันพอได้ขยับแข้งขยับขาเนาะได้ทำเนาะ
ครับ ครับ
ครับผม
ถือว่าได้ทำได้อยู่บ้านทำนาเลี้ยงวัว
เมื่อก่อนอยู่ที่ไหนมาครับ
อยู่แตะก่อนอยู่กรุงเทพต่อมานานแล้วครับครับ
ไปทำงานกรุงเทพ ทำอะไรครับที่กรุงเทพเมื่อก่อน
ไปติดกระจก
อ๋อ
ดูติดกระจก อยู่แถวกรุงเทพแถว
ครับผม
เลยดูไปดูมามันก็ไม่เหลืออะไร
อ่า
เงินออกก็ไม่มีเหลือมีแต่ทำไป
ก็เลย พอกิน
ถึงวันที่20ก็หมดแล้วยืมเขาต่อยืมเป็นดอกเขา
อ๋อ อันนี้คือวิถีชีวิตของคนกรุงเทพนะ
ครับ
ก็เลยกลับมาเลี้ยงวัว
เลยกลับมาเลี้ยงวัวเหมือนเดิมเพราะเคยเลี้ยงมาแต่เล็กแต่น้อย
ตอนนั้น ตอนนั้นเลี้ยงช่วงราคาแพงไหมที่กลับมา
โอ้ไม่แพงครับแม่ลูกก็ 4,000 5,000
อ๋อ
สองตัว 4-5,000
ครับผม อันนี้เลี้ยงมากี่ปีแล้วครับนี่
โอ้หลายปีแล้วครับตั้งแต่อายุ20ออกมาก็21มากวดทหารก็เลยไม่ไปเลย
ไม่ไปเลย
ครับ
ไม่กลับกรุงเทพเลย
ไม่กลับไปเลย
สู้เลี้ยงวัวนะโอ้ผมว่าดีนะ
ครับ ทำนาเลี้ยงวัวอยู่บ้านเลย
มีความสุขไหม
แล้วมันก็มีความสุขครับ
ยังไงบ้างพี่ความสุขกับการทำนาเลี้ยงวัวนี่ปกติวัยรุ่นต้องไปสร้างตัวนะ
มันก็ เพราะว่าได้ทำนาก็ต้องไปดูครับไปพาเข้าดีก็ต้องก็ภูมิใจ
อื
เห็นวัวก็คนชอบก็ต้องรู้เว้ยขับมา
ม อืมครับผม
เหนื่อยก็นอนดูเกี่ยวหญ้าให้ก็นอนดู
อืม
ถ้าไม่ทำอะไรเลยเขาก็ว่ามันทำไมไม่คนขี้เกียจไม่ไหวเอาคนกันต้องขี้เกียจ เดี๋ยวกินกันนอนกินกันนอนไม่ไหว
ครับผม
ชีวิตเราต้องสู้
อ๋อดีมากครับ
ครับ
คอกวัวมีหลังคากับไม่หลังคานะ
ครับ
อันนั้นตั้งใจทำเป็นที่โล่งๆอย่างนั้นเลยใช่ไหมครับ
ครับที่ลงก็ว่าให้มันเดินไปครับให้มันเดินไปตากแดด
อ๋อทำไมต้องให้วัวตากแดดครับ
เพราะผิวมันจะได้ไหมนั้นคันกินแต่หมูในหลายผิวมันแบบผิวมันเหมือนกับวัวขุน ขุนเยอะจะให้มันเดินตากแดดไหม มาตากแดดนอนตากแดด
อ๋อนอนตากแดดตรงนี้นะ
ครับ
ถ้าวัวนอนตากแดดผิวจะดี
ครับ
อ๋อ
มันจะผิวจะดีจะแข็งแรง
วัวจะแข็งแรงนะถ้าโดนวิตามินซีเนาะ
ครับ ครับถ้าอยู่ตอนนี้ก็ไม่ค่อยนะอ้วนกินแบบคนละกินนอนกินนอนก็อ้วนไปไม่มีเคยตากแดดไม่เคยทำงาน
อ๋อ
มันก็จะดูไม่เหมือนแข็งแรงนะ
ครับ
ไม่แข็งแรง
อืม แต่ถ้ามีสองฝั่งมีแดดกับไม่แดดนี่ดี
ครับ
ครับผม
มันจะได้ มีแข็งแรง
ได้โดนแดดเนาะ
ครับ
ครับผม
เดี๋ยวอยู่ที่นั่นเราออกมาเนี่ยปล่อยตัวอยู่เนี่ยพอมันร้อนเข้ามาอยู่ในร่ม
อ่า เดี๋ยวมันเข้าของมันเอง
ครับ
อ๋อ ผมเพิ่งเห็นเสา โอ้โหนี่น่าจะทำมานานแล้วนะเสานี้นะ
เสาบ้านเก่าครับ
อ๋อ
เสาบ้านเก่าโอ้ไม่รู้เกิดมาก็อยู่เลยครับอยู่เกิดมาก็เจอแล้ว
ครับ เจอแล้ว <laughs>
ก็เลยพอตอนหรือสร้างใหม่ก็เลยเอามาทำคอกวัวเลย
อ๋อ น่าจะอยู่ไปอีกนานนะผมว่าเนาะ
ครับ
ทนมากๆเลย
ผมทนอยู่กันชนิดว่า คนเลี้ยงเราจะไปก่อนเลยครับคนเลี้ยงวัวเราจะไปก่อนคอกวัวครับคอกแล้วยังจะมากวาดหญ้าออกแล้วก็เอาหัวอาหารใส่ไว้ให้กิน
<laughs> เคยมีโอกาสไปตลาดนัดวัวควายบ้างไหมครับ
ก็ไปอยู่ครับไปเที่ยวเล่นไปดูวัวราคาวัวเขาอยู่
แล้วล่าสุดที่ไปนี่ ราคาวัวเป็นยังไงบ้างครับแถวนี้
ก็ราคาก็ไม่ยังไม่คงจะดีขึ้น แบบ หมูอ้วนๆก็พอได้ขาย
อืม
ถ้าหมูผอมๆ ก็ไม่มีราคา มีแต่ก็ชนิดว่า ซื้อคนขายก็ไม่พอใจจะขายแล้วมันถูกถ้าหมูผอม
อื ม
ถ้าอ้วนเขาก็ซื้อดี
ครับผม
ซื้อดีแต่ราคามันก็ไม่แรง
ไม่แรง
ครับตัว ราคาไม่แรงตัว มันก็พอขายได้
ครับผมพอได้กำไรนิดหน่อยไม่ถึงกับเยอะเหมือนเมื่อก่อนเนาะ
ครับ ไม่เหมือน
อืม
เพราะก่อนเนี่ยมันมีแต่คนเลี้ยงเยอะ คนนั้นก็เลี้ยงคนนี้ก็เลี้ยงก็ถามบอกเล่ากันมาติดมาต่อว่าตรงนั้นมีตรงนี้มีวัว
อ่า
ทีนี้เดี๋ยวนี้ไม่มีเลย มีแต่พ่อค้ากับพ่อค้า
<chuckles>
แล้วก็เขียง
แค่นั้นนะ
ครับตีแตเนื้อ
ทุกวันนี้ตลาดนัดวัวควายมีแต่พ่อค้าพ่อค้าแล้วก็เขียง
ครับ ครับ
คนซื้อเลี้ยงไม่มีแล้ว
ไม่ค่อยมีครับ
อ๋อครับผม
ส่วนน้อยจะมี ครับ
พอคนซื้อเลี้ยงไม่มีมันก็เลยราคาถูกเนาะ
ครับ
ปกติถ้าซื้อไปเลี้ยงราคาจะแพงนะแต่พอพี่บอกว่าสวยๆตีเป็นเนื้อหมด
ครับ ก็ตีเป็นเนื้อ
กิโลหรือว่าสายตา
ที่นี้มีแต่สายตา
กะกันเลยนะ
ครับ กะกันเลยคันกิโล
อ๋อ
คนเลี้ยงก็เราจะไม่ไหว
ทำไมครับ
เพราะว่าบางทีกะกันปั๊บเนี่ยมันตัวหนึ่งมันอาจจะ คนซื้อมันไม่ต้องดูกันบางทีมันอาจจะได้สูสีสูสีกับเราร้องไว้
อ่า
ร้องราคา
ครับผม
บางทีมาชั่ง บางตัวมันก็ไม่ค่อยหนักอะไรบางตัวก็ เลยมาดูมันไม่ได้ซ้ำที่ว่า
อืม
ตั้งเป้าหมายไว้
อืม สู้เป็นสายตาดีกว่านะ
ครับ
ครับผม
สู่สายตา
อืม คือแปลกนะปกตินี้ต้องเจอฟางมากนะ
ครับ
อันนี้ไปดูสูตรไหนมาหรือว่ามันเหลือเฟือจริง
มันนะครับยามันเหลือเฟือแบบมันผมเลี้ยงมันไม่กินเพราะว่าผมหาหญ้าให้มันตลอด
ๆอื
ให้กินหญ้าแทนฟางเลย
ม ครับผม
ฟางนี่ไม่กินเลย มาเริ่มแรกๆก็กินแต่พออยู่ไปอยู่มาก็
แล้ว
ละกินไม่เลิกไม่กินเลยเพราะมีแต่ยาให้กินยาให้
อ๋อ
ยาไม่มีอย่างนั้น
<chuckles> ครับผม
เอายาให้กินชนิดว่า ยาหมดก็ไปเกี่ยวมาใหม่ไปตัดมาให้ใหม่
อาๆ ครับผมเอาง่ายๆคือไอ้สองตัวเนี้เมื่อก่อนมันกินหญ้ากินฟางมา
ครับ
แล้วมาอยู่กับเราแรกๆไม่กินเลยเหรอ
แรกๆก็กินแต่มาดูไปไม่พออาทิตย์
อา
ประมาณอาทิตย์ก็เริ่มแล้วไม่กิน ก็ไปอยู่เขาก็ดูก็มีแต่กินดีๆฟางมือกิน พอต้องมาอยู่กับเราอาทิตย์หนึ่งเดี๋ยวให้หญ้าให้หญ้า
อ๋อ ครับผม
อิ่มตลอด
อืม
ก็ไม่ค่อยกินฟางแล้วทีนี้
อืมเปลี่ยนของมันเองนะ
ครับเปลี่ยนขึ้นมานี่ครับ
ครับผมแต่ผมเชื่อว่าวัวน่ะมันจะกินหญ้าง่ายกว่ากินฟางนะ
ครับ
ครับผม